โอเคครับผมสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมภูมิแล้ววันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Minecraft รีวิว Add-on อีกเช่นเคยนะครับผมซึ่ง Add-on ที่เราจะมารีวิวในวันนี้ก็จะเป็น Add-on Five Nights at Freddy's ภาคที่ 2 นั่นเองนะครับผมซึ่งผมเคยรีวิว Add-on นี้ไปแล้วนะครับผมก็ที่ผมรีวิวไปก็จะเป็นภาคแรกนะครับส่วนอันนี้คือภาค 2 นะครับผมซึ่งก็เป็นไงครับผมแปลกๆไหม <laughs> ผมลองมาอัดในคอมดูกันบ้างนะครับก็ยังไม่ค่อยชินปุ่มเท่าไหร่นะเล่นในโทรศัพท์เยอะเกินจนลืมปุ่มนู่นปุ่มนี่ไปหมดแล้วนะครับ ก็รู้สึกว่าเล่นคล่องกว่าเดิมนะ <laughs> นั่นแหละก็มาเล่นในคอมก็มันก็เปลี่ยนมุมมองได้แบบเนี่ย ได้รวดเร็วมากนะครับไม่ต้องไปคอยกดตั้งค่านู่นนี่นั่นนะครับผมอ่ะ เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าครับก็จะเป็น Add-on Five Nights at Freddy's ภาคที่ 2 นะครับผมเนี่ยช่วงนี้ผมติด Five Nights at Freddy's นะ <laughs> นี่ครับก็จะมีของเข้ามาตามนี้เลยครับอันนี้คือเป็นแบบว่าเป็นพวก spawn เฉยๆนะก็จริงๆมันจะมีของอีกเยอะแยะเลยนะครับเนี่ยเต็มเลยเนี่ยดูดิเป็นพวกเฟอร์นิเจอร์นะครับมีกล้องนะครับผมมีกล้องวงจรนะครับแล้วก็มีพวกไข่ spawn อีกเยอะแยะเลยนะครับเนี่ยตามนี้นะครับผมมีเก้าอี้มีพัดลมนู่นนี่นั่นนะครับแต่ว่าเราจะมารีวิวส่วนของรูปปั้นหรือ spawn กันนั่นเองนะซึ่งก็ถ้าใครอยากเห็นผมรีวิวของอันอื่นก็ไปดูที่ภาคแรกได้นะครับซึ่งภาคแรกเนี่ยเขามี map เตรียมมาให้นะครับแต่ภาคนี้มันไม่มีนะก็ไม่เป็นไรนะครับก็กลับไปดูที่ภาคแรกกันได้นะครับผมวิธีการใช้กล้องวิธีทำนู่นทำนี่นะครับอ่ะกลับไปดูภาคแรกได้นะครับโอเคมาเดี๋ยวเรามาดูเซตข้างบนกันก่อนนะครับผมก็จะเป็นพวกเซตพวกเฟรดดี้นี่แหละนะอันแรกครับผมก็จะเป็น Toy Freddy นะครับผมนี่ก็จะเป็นเฟรดดี้เวอร์ชันปกติทั่วไปเลยนะครับสามารถกด เปลี่ยนท่าทางมันได้นะ <laughs> ผมจะพูดว่ากด จิ้มที่หน้าจอไม่ใช่ผมเล่นในคอมจะพูดกดคลิกขวาดินะครับสำหรับโทรศัพท์มันก็น่าจะมีตัวหนังสือขึ้นมาอะไรให้กดนั่นแหละสักอย่างหนึ่งไม่งั้นก็กดค้างนั่นแหละนะครับ นี่ครับก็จะมีท่าทางนู่นนี่นั่นนะครับผม ตามนี้นะครับโอเคต่อไปก็จะเป็น Toy Chica นะครับก็จะเป็นชิก้าเวอร์ชันปกตินั่นเองนะครับน้องไก่นะครับผมน้องไก่อันนี้น้องหมีนะครับนี่ก็จะมีเค้กด้วยนะ โอเค ตามนี้นะครับผมก็จะมีท่าทางประมาณ 3-4 ท่านะครับโอเคต่อไปก็จะเป็นบอนนี่นะครับนี่บอนนี่นี่ถือกีตาร์มาเลยนะ นี่ครับผมโบกมือ รู้สึกบอนนี่นี่จะไม่มีตาสีดำนะ บอนนี่นี่แบบมันเน้นป่วนปะน่าจะใช่นะครับผมโอเค ต่อไปผมก็จะเป็นนี่เลยครับฟ็อกซี่นั่นเองนะครับผมปึ๊บนี่คือฟ็อกซี่นะครับถ้ามีอาการ lag ขออภัยนะครับผมซึ่งก็จะบอกว่า คอมกากครับอ่ะนี่คือฟ็อกซี่ครับผมก็จะแบบเละๆหน่อยนะภาค 2 ก็จะเละแบบนี้แหละนะครับก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมนะ ก็จะมีท่าทางหลายท่าเลยนะครับนี่ประมาณ3ท่า โอเค ต่อไปผมก็จะเป็นนี่เลยคืนที่3ใช่ไหมถึงเราถึงจะเจอมันนะครับก็จะเป็น เฟรดดี้ที่แบบ ว่าอีกเวอร์ชันหนึ่งอ่ะเป็นแบบพังอ่ะ อันวิ <laughs> อะไรวะเนี่ยนั่นแหละเฟรดดี้แบบพังนั่นแหละเนี่ยนอนตายไปซะนั่นแหละนะครับหมวกลอยได้เฮ้ย หมวกลอยได้อ่ะต่อไปผมก็จะเป็นชิก้าแบบ แบบน่ากลัวสักหน่อยนะไม่สักหน่อยแหละโคตรน่ากลัวเลยดูดิมันต่างจากไอ้พวกเนี้ยธรรมดาเลยเนี่ยดูดิอันนี้น่ากลัวกว่าเยอะเลยนะครับเนี่ยมือขาดด้วยนะครับมีสายไฟ ร่วงลงมาด้วยนะครับผมตามนี้เลยสำหรับชิก้าก็น่ากลัวนะเนี่ย <laughs> ทำไมมันชอบนอนตายใช่ไหมอ่ะต่อไปครับผมเป็นบอนนี่นะครับบอนนี่นี่น่ากลัวมากเลยนะคือส่วนหัวมันเนี่ยมันเละอ่ะคือมันแหว่งออกเลยอ่ะดูดิแขนก็ไม่มีนะครับเนี่ย <laughs> อ่ะตามนี้แล้วกันนะครับโอเค ก็จะมีอยู่2แบบแบบปกติกับแบบโคตรน่ากลัวแล้วกันนะครับโอเคต่อไปก็จะเป็นบอลลูนบอยนะครับแบบตัวใหญ่โอ้ มีเสียงไห้ด้วย ก็บอลลูนบอยนี่กดคลิกขวาไม่ได้ครับเนี่ยมันก็จะมีเสียงไฮ ฮัลโหลไฮอะไรของมันอ่ะ ประมาณนั้นแหละก็จะมีเสียงหัวเราะเสียงนู่นนี่นั่นนะครับก็ผมขอทุบออกแล้วกันนะเพราะว่ามันน่ารำคาญนะครับโอเคอันนี้ก็จะเป็นบอลลูนบอยแบบตัวเล็ก ตามนี้นะครับโอเคหมดไปแล้วนะครับกับเซตที่1โอเคเดี๋ยวเราไปดูเซตที่2กันเลยมาถึงเซตที่2กันนะครับผมตัวแรกก็จะเป็น Mangle นะครับก็มะม่วงอันนั้น mango นะนี่ โอ้ ก็ไอตัวนี้ผมก็ ที่ผมทุบคือมันน่ารำคาญไม่ใช่น่ากลัวนะมันน่ารำคาญนะครับ <laughs> ตามนั้นแหละ <laughs> มันน่ารำคาญนะโอเคต่อไปโอ้นี่ก็จะเป็น Golden Freddy แบบว่าพังแล้วนะครับ ทำไมผมรู้สึกเสียงรำคาญมันจังเลยว้าย ไอ้ ไอ้ ไอ้ไอ้ไอ้เอ้ย ไอ้เวน มึงหลอกกูอย่างงี้โอ้โห กูคิดถูกที่ผิดมารีวิวพวกมึงเนี่ย ไอ้ มึงนี่โอ้โหอะไรวะ มาหลอกเฉยดูดิ เนี่ย เอาเป็นคนดูตกใจไปล่ะมาดูครั้งแรกอะนั่นแหละ ผมยิ่งแบบ ไม่ชอบเล่นเกมผีอยู่ด้วย โอ้ตกใจหมดต่อไปครับผมก็จะเป็นตัวนี้เอนโดป่ะไม่รู้ตัวอะไรนะเนี่ย มีท่านอนตายอีกแล้วนะครับ อ่ะต่อไปก็จะเป็นอันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้เป็นเอาเป็นอันนี้เป็นแบบว่า คล้ายๆแบบอะไรนะ มันไม่ใช่รูปปั้นอ่ะมันเป็นไม้กระดานอะไรทุกอย่างอ่ะประมาณนั้นนะครับโอเคต่อไปก็จะเป็นอันนี้ครับผมก็มันไม่ใช่ไข่สปาวนะแต่ว่าเราสามารถใส่ได้ครับนี่ แล้วก็จะกลายเป็นอะไรนะเด็กร้องไห้ใช่ไหมอันนี้อยู่ในมินิเกมนะครับมันก็จะให้เราเล่นในมินิเกมนะมันก็จะมีอยู่นะครับสำหรับภาค2โอเคแล้วก็อันนี้อีกอันหนึ่งครับก็จะเป็นสีขาวนะครับผม แล้วก็เป็นเด็กร้องไห้ใช่ไหมเนี่ยคิด Cry Skin นะครับโอเคต่อไปก็จะเป็น Purple Guy นี่ Purple Guy นะครับ ตามนี้เลยนะ แล้วก็อีกแบบหนึ่งครับ Purple Guy skin อะไรเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันนะก็จะเป็นสีอ่อนตามนั้นแหละโอเคอันสุดท้ายของผมนี่เลยนี่คือไฮไลท์ของ add-on นี้นะครับผมก็จะเป็นหน้ากากนั่นเองไปหนึ่งขอออกก่อนหน้ากากนะครับถ้าเรากดใส่ปุ๊บ นี่เป็นการใส่หน้ากากนะครับผมเหมือนในภาค2เลยนะ ตามนี้เลยก็กดอีกทีนึงก็เอาหน้ากากออกนะครับออกสิเอามันไม่ออกอ๋อผมลืมไปมันกดคลิกขวาอีกไม่ได้มันต้องเอาอันนี้ออกมาแทนนะครับเนี่ยตามนี้แหละนะครับโอเค นี่คือทั้งหมด ของ add-on นี้จริงๆมันไม่ทั้งหมดหรอกนะมันมีเยอะกว่านี้เยอะมากๆอ่ะดูดิผมรีวิวไม่หมดอ่ะเนี่ยดูดิก็จะมีเนี่ยแถมให้เนี่ยมีตุ๊กตา มีตุ๊กตาเนี่ยแถมให้อ่ะเนี่ยแถมให้นะครับ เป็นตุ๊กตาน่ารัก น่ารักมากพูดเยอะเจ็บคอแล้วเนี่ยตรงไหม <laughs> เจ็บคอชิบหายเลย อ่ะมีอะไรอีกเนี่ยพัดลมเนี่ยครับเนี่ยพัดลมแล้วก็อันนี้เก้าอี้นั่งได้นะครับนี่นั่งได้ด้วยนะเนี่ยหมุนซ้ายหมุนขวาได้นะครับ ตามนี้เลยโอเคก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับ Add-on Five Nights at Freddy's ภาค 2 นะครับผมโอเคครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว Add-on Five Nights at Freddy's ภาคที่ 2 นะครับผมเป็นไงบ้างชอบกันหรือเปล่าถ้าใครชอบแล้วอยากเล่นนะครับผมสามารถโหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยโอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยครับจะเจอคลิปผมมาแล้วนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ see you again บ๊ายบายครับ